สวัสดีค่ะทุกท่านคะยินดีต้อนรับเข้าสู่คุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงสำหรับ FC ท่านใดนะคะที่เข้ามารับฟังคลิปเป็นครั้งแรกฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงด้วยนะคะและหากท่านชอบคลิปนี้ก็ฝากกดแชร์เพื่อเป็นอีกหนึ่งกำลังแรงใจให้กับคุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะชาวราศีเมษท่านสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดค่ะท่านใดที่เกิดในลัคนาเมษท่านสามารถรับฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะชาวราศีเมษทุกท่านคะดวงชะตาของท่านในช่วงวันที่ 10-20 ตุลาคม 2568 จะมีอะไรเกิดขึ้นกับท่านบ้างท่านจะดวงดีดวงเฮงหรือไม่ในช่วงนี้มารับฟังกันได้เลยนะคะ ในเรื่องของการงานนะคะชาวราศีเมษ ท่านจะหลุดพ้นจากปัญหาเก่าๆที่คาราคาซังค่ะสิ่งใดก็ตามที่ทำให้ท่านอึดอัดลำบากใจมากๆในช่วงที่ผ่านมาและพยายามที่จะแก้ไขอยู่ท่านจะแก้ไขได้นะคะ เป็นช่วงจังหวะที่เหมาะแก่การพูดคุยเจรจาต่อรองผลประโยชน์ ไม่ว่าท่านตั้งใจที่จะพูดคุยเรื่องอะไรก็ตามทำได้เลยเพราะท่านจะทำสำเร็จท่านเป็นคนที่เก่ง นะคะเก่งในด้านการใช้คำพูดเฉลียวฉลาดเป็นคนที่มีไหวพริบดีไอเดียดีๆไอเดียใหม่ๆจะเกิดขึ้นด้วยความคิดลื่นไหลเฉลียวฉลาดมากๆบางท่านเริ่มทดลองทำอะไรใหม่ๆบางท่านกำลังเริ่มต้นทำอาชีพเสริมหรือว่ากำลังทดลอง ทำโปรเจกต์บางอย่างซึ่งเป็นโปรเจกต์ส่วนตัวบางท่านก็อาจจะมีการตัดสินใจเรียนรู้อะไรเพิ่มเติมซึ่งเป็นคอร์สสั้นๆที่ท่านสนใจมานานท่านเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบอยู่นิ่งๆนะคะทำนั่นทำนี่อยู่ตลอดเวลาถ้าท่านทำงานประจำช่วงนี้งานของท่านจะมีเข้ามาอย่างต่อเนื่องอาจจะมีเรื่องอึดอัดใจในเรื่องของการงานอยู่บ้างแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็ถือว่าท่านผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะมันก็เป็นเรื่องธรรมดาของชีวิตคนทำงานไม่ว่าท่านจะรับราชการหรือท่านอาจจะเป็นพนักงานบริษัทอาจจะมีคนมาจู้จี้จุกจิกใส่ท่านหรือว่าคนอื่นทำงานผิดพลาด ผู้หลักผู้ใหญ่ให้ท่านแก้ไขงานที่เขาทำผิดพลาดท่านไม่ได้ก่อแต่ท่านจะได้แก้อะไรทำนองนี้นะคะแต่ท่านจะโชคดีตรงที่ว่าท่านมีคนคอยช่วยเหลือนะคะผู้หลักผู้ใหญ่ให้การช่วยเหลือดีเป็นคนที่มีเสน่ห์ค่ะพูดคุยเจรจาต่อรองผลประโยชน์มักจะประสบความสำเร็จนะคะบางท่านได้เซ็นสัญญา อะไรบางอย่างเกี่ยวกับงานด้วยในช่วงระยะเวลานี้ท่านใดที่กำลังไกล่เกลี่ยต่อรองผลประโยชน์จะสำเร็จค่ะทำให้เต็มที่เถอะในช่วงนี้ท่านเป็นคนที่ไหวพริบดีเฉลียวฉลาดบอกได้เลยว่าไม่มีใครสู้ท่านได้หรอกนะคะท่านจะได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆมันอาจจะมีเรื่องที่ทำให้ท่านต้องคิดมากวิตกกังวลใจอยู่บ้างถ้าท่านปล่อยผ่านมองข้ามไปถือว่าท่านเอาชนะใจตัวเองฉะนั้นไม่ต้องคิดเยอะไม่ต้องคิดมากปล่อยไปเถอะค่ะ ไม่ต้องฟังเสียงนกเสียงกานะคะก้มหน้าก้มตาทำงานในความรับผิดชอบให้เต็มที่ตั้งใจที่จะพูดคุยเรื่องอะไรก็ตามคุยได้เลยนะคะและที่สำคัญในช่วงระยะเวลานี้ท่านใดที่เป็นเจ้าของธุรกิจ ถ้ากำลังมองหาหุ้นส่วนท่านจะสำเร็จท่านใดที่เป็นพ่อค้าแม่ขายมีโอกาสได้ออเดอร์เพิ่มอาจจะได้จากลูกค้ารายเก่าหรือไม่ก็ได้จากลูกค้ารายใหม่จะมีข่าวดีเข้ามาแต่ก็ยังคงมีเรื่องให้ท่านต้องอึดอัดใจอยู่บ้างนะคะ มีคนพูดจาไม่น่ารักใส่ท่านยังไงซะ อยากให้ท่านหาเวลารีแลกซ์ผ่อนคลายบ้างเพราะช่วงนี้ท่านค่อนข้างที่จะจริงจังมากๆในเรื่องของการทำงานส่งผลให้พักผ่อนน้อยนะคะคือท่านเป็นคนที่ถ้าท่านตั้งใจอะไรและทำอะไรแล้วถ้าไม่สำเร็จท่านก็ไม่อยากหยุดท่านจะเป็นคนแบบนี้เลยนะเป็นคนที่มุ่งมั่นตั้งใจทำใจร้อนทำอะไรรวดเร็วการทำงานท่านจะต้อง ละเอียดรอบคอบนิดนึงเช็คหลายๆรอบแล้วค่อยส่งงานโดยเฉพาะท่านใดที่ทำงานเกี่ยวกับเอกสารและตัวเลขอย่าประมาทเด็ดขาดนะคะมีโอกาสทำงานผิดพลาดเพราะ ท่านนั้นอาจจะชะล่าใจตรงที่ว่างานนี้ทำประจำไม่มีอะไรหรอกนะคะเป็นงานที่เราทำประจำคุ้นชินแต่ที่ไหนได้ท่านอาจจะหลุดตกหล่น บางที่บางจุดก็ได้เช็คให้ดีๆแล้วค่อยส่งงานนะคะโดยภาพรวมมีข่าวดีๆเกิดขึ้นในช่วงนี้นะคะ งานอาจจะ มีปัญหาอยู่บ้างแต่ท่านจะแก้ไขได้ค่ะปัญหาเก่าจบไปปัญหาใหม่จะเข้ามาแต่เหนือสิ่งอื่นใดท่านเป็นคนที่เก่งด้านการแก้ไขปัญหาและจะได้ช่วยเหลือคนอื่นในเรื่อง การงานด้วยนะคะเตรียมตัวเตรียมใจให้ดีๆนะช่วงนี้มีงานใหม่ๆเข้ามาแน่นอน บางงานก็เป็นงานที่ยากมาพร้อมกับปัญหา ท่านจะต้อง คุยให้ชัดเจนก่อนที่ท่านจะรับงานต่อจากใครนะคะ ระวังคนเอารัดเอาเปรียบงานมีปัญหาไม่บอกอะไรทำนองนั้นโดยเฉพาะท่านใดที่รับงานอิสระฟรีแลนซ์ช่วงนี้จะมีคนเข้ามาจ้างงานมีคนนำงานมาให้พูดคุยตกลงเรื่องงานให้ดีๆดูงานให้ดีๆอย่าไว้ใจเขามากระวังจะเจอกับงานที่มองภายนอกเป็นเหมือนงานง่ายนะคะแต่พอลงมือทำจริงๆกลับเป็นงานยากงานหินท่านจะเสียเวลา เพิ่มมากขึ้น อาจจะได้ไม่คุ้มเสียนั่นเองนะคะทีนี้ในเรื่องของการเงินการเงินของท่านค่อนข้างที่จะโดดเด่นนะคะชาวราศีเมษเป็นคนที่การเงินถือว่าไหลมาเทมาโดยเฉพาะท่านใดที่เป็นเจ้าของธุรกิจค้าขายช่วงนี้ท่านขายของเก่งค่ะพูดจาโน้มน้าวจิตใจคนได้ดีลูกค้านิยมชมชอบท่านขายดีนะคะลูกค้าจะช่วยโฆษณาปากบอกกันปากต่อปากสินค้าจะสร้างชื่อให้กับตัวของมันเอง ท่านใดที่เป็นนักธุรกิจก็ช่วงนี้ก็จะมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นนะคะท่านมีดวงได้เงินพิเศษท่านใดที่รับจ็อบรับงานพิเศษทำควบคู่กับงานประจำช่วงนี้การเงินของท่านเข้ามาดีบางท่านนะคะจะได้เงินจากการแก้ไขปัญหา ถ้าท่านมีเป้าหมายด้านการเงินและลงมือทำเต็มที่ท่านจะได้เงินนั้นมานะคะการเงินถือว่ามีใช้จ่ายคล่องมือมากขึ้นหาเงินเก่งหมุนเงินคล่องแต่สิ่งที่ท่านจะต้องระมัดระวังก็คือว่าช่วงนี้นะคะ ระวัง การใช้จ่ายตามใจตัวเอง ระวังการช่วยเหลือคนใกล้ชิดเรื่องเงินเงินทองทองเพราะช่วงนี้นะคะค่าใช้จ่ายของท่านมักจะหมดไปกับการใช้จ่ายเพื่อคนอื่น ช่วยคนนั้นช่วยคนนี้บางทีเขาไม่ได้ร้องขอแต่เป็นคนใกล้ชิดท่านก็ช่วยหน่อยช่วยไปสักนิดนึงท่านทนไม่ได้อะชาวราศีเมษจะเป็นคนที่ขี้สงสารนะคะโดยเฉพาะถ้าท่านรักใครรักจริงแล้วนะท่านจะทุ่มเทแบบเต็มที่เลยถ้าบุตรหลานเดือดร้อนถึงเขาไม่เอ่ยปากท่านก็จะอาสาช่วยและช่วงนี้ท่านจะได้ซื้อสิ่งของถูกใจนะคะถ้าตั้งใจที่จะซื้ออะไรก็ตามจะได้ซื้อท่านมีดวงได้สิ่งของชิ้นใหม่ๆเข้ามาในบ้านการเงินเป็นช่วงของเงินหมุนนะคะท่านจะต้องประคับประคองเงินให้ดีๆถามว่ามีโอกาสได้เงินจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงบ้างได้ไหมอยากจะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงดูบ้าง ก็พอมีลุ้นนะคะแต่ว่าอย่าเสี่ยงเยอะนะเพราะดูๆแล้วการเงินที่ท่านจะได้เข้ามือมาจะได้จากความสามารถจากงานของท่านนั่นเองนะคะ และอีกอย่างหนึ่งจะมีคนคอยช่วยเหลือ ท่านเรื่องเงินเงินทองทองมีคน support หนุนหลังด้านการเงินมีใครบางคนทำให้ท่านอึดอัดใจเรื่องการเงินด้วยนะฉะนั้นท่านจะต้องไม่ใจร้อนวู่วามนะคะค่อยๆพูดค่อยๆคุยถ้ามีคนในครอบครัว พูดคุยถ้าพูดคุยกันแล้วไม่เข้า คือถ้าพูดคุยกันแล้ว ชักจะมีเสียงขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆท่านถอยออกมานะคะอย่าเพิ่งพูดไม่ว่าจะเป็นพูดคุยเรื่องอะไรก็ตาม อย่าฝืนถ้าใจร้อนถอยออกมาก่อนเดี๋ยวเรื่องเล็กจะกลายเป็นเรื่องใหญ่นะคะนี่คือสิ่งที่ท่านจะต้องระวังอีกหนึ่งสิ่งด้วยเพราะว่ามีเกณฑ์จะ มีปากเสียงกับใครบางคนเรื่องเงินเงินทองทองผลประโยชน์ไม่ลงตัวหรือว่า ถ้ามีคู่ครองคนรักก็ ท่านจะซื้อนี่เขาห้ามแต่ท่านอยากได้อะไรทำนองนี้นะคะระมัดระวังประคับประคองตรงนี้ให้ดีๆนะคะการเงินไม่น่าเป็นห่วงมีดวงได้สิ่งของถูกใจมีดวงได้ใช้จ่ายในส่วนที่ท่านอยากจ่ายจะได้เดินทางท่องเที่ยวไปนั่นมานี่หมดเงินไปกับการช่วยเหลือคนอื่นและพบปะออกงานสังคมด้วยนะคะในเรื่องของโชคลาภมีโชคมีลาภค่ะในเรื่องของการเงินยังคงโดดเด่นอยู่นะคะโชคลาภของท่านบางท่านอาจจะได้มาในลักษณะแก้ไขปัญหาสำคัญสำเร็จมีคนช่วยเหลือท่านเรื่องเงินเงินทองทองหรือว่าเจรจาเรื่องเงินเงินทองทองแล้วประสบความสำเร็จเหล่านี้ก็ถือว่าเป็นโชคลาภของท่านด้วยเช่นเดียวกันระมัดระวัง สุขภาพนิดนึงนะคะในช่วงระยะเวลานี้ด้านสุขภาพของท่านระมัดระวังอาการเจ็บปวดตามส่วนต่างๆของร่างกายนะคะท่านเป็นคนที่คิดมากนะช่วงนี้ ต่อให้ท่านอยู่บ้านไม่ได้ทำงานท่านมันจะมีเรื่องให้ท่านบางวันก็อยู่ๆก็มีความรู้สึกตื่นนอนขึ้นมาเอ๊ะทำไมเราต้องคิดเรื่องนั้นเรื่องนี้มันจะแวบเข้ามาที่ตัวของท่านเองนะคะพยายามอย่าคิดเยอะอย่าคิดมากค่ะเวลารีแลกซ์ผ่อนคลายบ้างนะคะระมัดระวังอาการปวดหัวบ่อยไมเกรนกำเริบนอนไม่ค่อยหลับดูแลสุขภาพให้ดีๆนะคะอย่าคิดเยอะอย่าคิดมากอย่าวิตกกังวลใจอย่าเป็นห่วงคนอื่นมากจนเกินไปปล่อยให้เขานั้นได้ใช้ชีวิตของเขาบ้างปล่อยให้เขาได้แก้ไขปัญหาด้วยตัวเองนะคะบางเรื่องท่านไม่จำเป็นจะต้องยื่นมือเข้าไปช่วย โดยภาพรวมดวงการงานและการเงินยังคงดีแต่จะเหนื่อยหน่อยนะคะเพราะช่วงนี้ท่านจะมีเรื่องอึดอัดใจมีปัญหาให้ ท่านต้องคิดหรือว่าแก้ไขเป็นระยะระยะแต่ว่าโดยภาพรวมแล้วก็ถือว่าท่านค่อนข้างที่จะโชคดีทั้งเรื่องของการงานและการเงินนะคะกราบขอบพระคุณทุกการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้าขออวยพรให้ชาวราศีเมษเฮงเฮงปังปังหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองสวัสดีค่ะ